สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมการให้อาหารลูกปลากัดมื้อแรกของเรากันนะครับ ตามไปชมกันครับ และนี่นะครับก็คือ ลังโฟมนะครับที่เราได้ทำการเพาะปลากัด ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในคลิปสองคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูนะครับ ว่าลูกปลากัดของเรานะครับ พร้อมที่จะให้อาหารแล้วหรือยังนะครับ อันนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ที่เราจะทำการให้ลูกปลากัดของเรา ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการเปิดลังโฟม ค่อยๆแง้มนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะตกใจ กินลูกมันนะครับ และนี่ก็คือลูกปลากัดนะครับ ที่เราจะทำการให้อาหารมื้อแรกนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวเล็กๆนะครับ มันจะเกาะอยู่ตาม มุมโฟมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับ การเพาะในรังโฟมเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่ว่าจะร้อน หรือจะเย็นนะครับ อุณหภูมิในน้ำในรังโฟมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ทำให้ลูกปลาของเราไม่ค่อยเป็นอันตรายนะครับ บางตัวก็ยังว่ายวนๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะว่ายควงๆนะครับ เป็นบางตัว แต่โดยมากนะครับ มันจะเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ มันจะว่ายในแนว อ่าขนานกับน้ำนะครับ คืออาหารของมันนะครับ เริ่มจะหมดนะครับ มันจะย่อยหมดนะครับ แล้วมันก็จะ ว่ายขนานนะครับว่ายปกตินะครับ สำหรับบางตัวที่ว่ายควงๆเดี๋ยวเราหาให้ดูนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เนี่ยครับ มันจะว่ายแบบกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยเห็นไหมครับ อาหารของเขายังย่อยไม่ค่อยหมดนะครับ ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ พ่อปลาก็จะคอยช่วยเหลือนะครับ เป็นบางตัวนะครับ เอามาไว้ในวอร์ดนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ลูกปลากัดของเราก็เริ่มว่ายขนานกับพื้นน้ำแล้วนะครับ คือไม่ว่ายดิ่งลงไปนะครับ ว่ายในแนวตรงนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ แข็งแรงแล้ว แล้วก็ย่อยอาหาร ที่มีในท้องนะครับ มาตั้งแต่กำเนิด เริ่มย่อยใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราก็เติมอาหารได้เลยนะครับ เราเริ่มนับตั้งแต่มัน อ่าตั้งแต่หลังไข่ในวอร์ดนะครับ ก็คือตอนที่มันไข่เนี่ยเราไม่นับนะครับ เราก็มานับวันรุ่งขึ้นนะครับ เป็นวันที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ นับไปสี่วันนะครับ พอครบสี่วันนะครับ เราก็มาเปิดเช็คดูนะครับว่าปลาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ย่อยอาหารที่มาตั้งแต่เกิด นะครับ ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ มันจะมีอาหาร ออยู่ใต้ท้องของมันนะครับ พออาหารเริ่มหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะว่าย เหนือพื้นน้ำตามปกตินะครับว่ายในแนวตรงนะครับ ไม่ได้ว่ายในแนว ดิ่งนะครับผม ก็ว่ายในแนวปกตินะครับ ที่ปลาเขาว่ายกันนะครับ ไม่ควงไม่อะไรนะครับ ก็แสดงว่า อาหารของ ลูกปลาของเรานะครับ ย่อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเติมอาหารเข้าไปนะครับ สำหรับรังโฟมที่เราเพาะเนี่ยก็จะมีเป็นบางตัวนะครับ ที่ยัง ยังว่ายควงๆอยู่นะครับ แต่ก็มีเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากก็ว่ายในแนวตรงแล้วนะครับ เริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ให้อาหารมื้อแรกได้เลยนะครับผม ซึ่งอาหารมื้อแรกนะครับ ที่เราแนะนำนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับอาร์ทิเมียนะครับ ที่เราได้ทำการเป่าเอาไว้นะครับ อันนี้เรากรองแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ขวดนี้นะครับ ขวดซอสเนี่ยนะครับ เราก็ไปบีบให้ ลูกปลาของเรานะครับ ในลังโฟมได้กินกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเทอาอาร์ทิเมีย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ บีบให้อาหารปลานะครับ อาหารลูกปลาของเรานะครับ ตามมุม ซอกมุมนะครับ ที่มันชอบอยู่นะครับ มันก็จะอยู่ตามมุม นี่นะครับ แล้วก็ตรงกลาง ให้ให้ทั่วนะครับท่านผู้ชม สำหรับมือแรกไม่ต้องให้เยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกปลาเขาเห็นเจ้าตัวอาร์ทิเมียว่ายอยู่นะครับ เขาก็จะมา <coughs> กินนะครับ สำหรับเจ้าตัวอาร์ทิเมียนะครับ ที่เราได้ทำการให้ลูกปลากัดเนี่ยนะครับ มันเป็น อาหารที่ดีเลยนะครับสำหรับลูกปลากัดที่แรกเกิดนะครับ ดีฟาไรแดงครับ เพราะว่าไรแดงเนี่ยค่อนข้างที่ตัวใหญ่ฝ่า อ่า ลูกปลากัดของเรานะครับ คือต้องกะให้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ ไรแดงออกลูกมานะครับ ลูกปลาเราถึงจะได้กินนะครับ แต่อาร์ทิเมียเนี่ยคือกินได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพราะตัวมันเล็กนะครับ เล็กพอๆกับเพื่อลูกไรแดงนะครับ พอใส่เข้าไปเขาก็จะกินได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม เราก็ให้อ่า อาร์ทิเมียของเราสัก สามอาทิตย์นะครับพอครบสามอาทิตย์แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนอาหารเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เปลืองอาร์ทิเมียของเราก็จะเป็นพวกเต้าหู้นะครับ <coughs> เต้าหู้ที่อยู่ตามเซเว่นนะครับเต้าหู้ไข่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะนำอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ ฝากน้องๆนะครับกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ